สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปหน้าคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า มีใครบางคนร้อนรนเพราะแสงในตัวของคุณส่องทะแยงแทงลูกตาของเขานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนคนนั้นเป็นใครและแสงในตัวของคุณไปส่องทะแยงลูกตาของเขาแล้วเขาจะเป็นอย่างไรเขาจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่าสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ อะคอเรียสราศีกุมธาตุลมยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุกุมพลูโตธาตุลมมิถุนตุกุม ซักเซตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟแคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกรตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีสิบห้า ยี่สิบสอง เก้า สิบสาม สิบเอ็ด สิบ ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าพลังงานแสงที่แอบแฝงอยู่ในตัวของคุณนะคะเป็นพลังงานแบบไหน พลังงานแสงนี้เราจะหมายถึงความรู้ความสามารถความโดดเด่นนะคะความดีที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานแสงที่แอบแฝงอยู่ในตัวของคุณเนี่ยเป็นพลังงานแบบไหนคุณเป็นคนแบบไหน เพจซับครับ พลังงานแสงที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ เป็นพลังงานของตัวของคุณเนี่ย อาจจะมีอายุไม่มากนักนะหรือว่าอาจจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า อาจจะเพิ่งทำงาน หรือว่า ไม่ว่าจะวัยไหนๆนะคะคือในเรื่องของ อายุของคุณเนี่ยท่ามกลางความที่คุณ เปล่งแสงเฉิดฉายนะคะเปล่งประกายในสังคมที่คุณอยู่คุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่ากลุ่มคนอื่นๆนะคะที่เขารู้สึกสัมผัสรับรู้ถึงแสงที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ คุณอายุน้อยแต่ความรู้ความสามารถของคุณหรือว่าสติปัญญาความเฉลียวฉลาดในตัวของคุณเนี่ย มันมากกว่าพวกเขา ซึ่งเขาอายุมากกว่านะคะก็เลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้คนเหล่านั้น ที่เห็นพลังงานแสงในตัวของคุณน่ะความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณนั้นมันโดดเด่นมากกว่าเขาบางคนท่านคือมีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเรื่องของการที่แบบเอ่อเป็นคนมีเซนส์เป็นคนมีญาณสัมผัสนะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษนะร้องรำทำเพลงเสียงไพเราะอ่อนหวานหรือว่าเป็นคนฉลาดนะเรียนรู้เร็วมีไหวพริบปฏิภาณดีนะแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือน เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในการทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานนะคะ ให้ความรักให้ความเมตตา นะในเรื่องของการที่แบบเห็นผลงานหรือว่าเห็นความรู้ความสามารถโดดเด่นหรือว่าชื่นชม ได้รับคำชื่นชมออกหน้าออกตา จนทำให้นะกลุ่มสังคมนะคะ มนุษย์ป้ามนุษย์ลุงต่างๆนะอิจฉาหรือว่าไม่ชอบคุณ หรือแม้กระทั่งพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณบุคคลรอบข้างเพื่อนข้างบ้าน ป้าข้างบ้านนะหรือว่าแม้แม้แต่กระทั่ง คนที่คุณคิดว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของคุณนะเขาก็ยังมีความอิจฉาหรือว่าไม่ชอบคุณนะนี่แหละคือพลังงานแสงที่อยู่ในตัวของคุณซึ่งคุณเนี่ย เป็นคนที่สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะ สรรสร้าง สิ่งต่างๆนะคะหรือว่าการสร้างรายได้การหารายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะด้วยความรู้ความสามารถของคุณและคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันผู้อื่นคุณไม่ชอบ ความยุ่งความวุ่นวายคุณไม่ชอบสังคมที่ วุ่นวายนะคะกับตัวของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับชอบทำอะไรชอบไปไหนมาไหนคนเดียวจึงเป็นที่โดดเด่นนะคะแล้วก็มีแสงออกมาจากตัวเอง The High Priestess นะเป็นพลังงานของคนที่ทำอะไรที่มันลึกลับนะแต่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมเพื่อนที่ทำงานได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะรู้สึกว่าเป็นคนทำอะไรเหมือนกับประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างและได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานนะคะ นี่คือพลังงานแสงที่อยู่ในตัวของคุณเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครบางคนร้อนรนนะลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายใจ เพราะพลังงานแสงที่อยู่ในตัวของคุณนะส่องทะแยงตาของเขาพลังงานของเขาคนนี้เป็นใครนะคะคนที่ลุกลนเนี่ยกลุ่มคนที่ลุกลนลุกลี้ลุกลนนะคะ ที่มีพลังงานแสงของคุณไปทะแยงลูกตาเขาเพื่อนของคุณ แต่กลุ่มเพื่อนหรือว่าสังคมที่คุณรู้จักเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาคุณอาจจะไม่ได้แคร์ว่าเขาเนี่ยนะคะจะโกรธจะเกลียดคุณหรือเปล่าเพราะว่าคุณมักที่จะ ทำอะไรหรือว่าไปไหนมาไหนคนเดียวคนที่เขาเหมือนกับว่าเห็นพลังงานแสงที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ยไปแยงลูกตาเขาเพราะว่าตัวของคุณโดดเด่นมีลักษณะของความเป็นผู้นำ นะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหรือมาหรือว่ามักที่จะได้รับคำชมจากคนอื่นๆมากมายนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าชื่นชมคุณตัวของเขาอยากจะโดดเด่นเหมือนคุณ เขาเห็นว่าคุณเนี่ย มีอายุน้อย แต่เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีความอดทน นะ เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา หรือว่ามีความรู้มีความสามารถที่โดดเด่นนะ คุณทำงานได้หลายอย่าง เก่งหลายๆอย่าง จนทำให้คนที่เขามีอายุมากกว่า หรือว่าเขาคิดว่าตัวของเขาก็เก่ง แต่เขาไม่ได้มีความสามารถเทียบเท่ากับคุณ ก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบ เออ แสงคุณมันแยงตาเขานะ เขม่นคุณนิดนึงนะ พลังงานของ The Emperor คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่อาจจะสูงโตกว่าคุณ หรือว่ามีอายุมากกว่าคุณ หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือกว่าคุณ แต่เห็นว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันโดดเด่นมากๆนะคะ และพลังงานแสงของคุณนะ ไป แทงลูกตาของคนคนนี้ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขา เหมือนพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ลอกเลียนแบบคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เขาจะทำตามหมดนะ เหมือนคนคิดอยากจะแข่งขันกับคุณอะเหมือนวางแผนที่ อยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุขเหมือนคุณ อยากจะเหมือนกับเก่งนะ แล้วก็ฉลาดเหมือนคุณ เป็นกลุ่มสังคมใหญ่นะคะ เพื่อนสังคมใหญ่ๆเลยที่รู้สึกว่าตัวของคุณนั้นโดดเด่น แล้วก็มักที่จะชอบทำอะไรคนเดียว พอทำอะไรคนเดียวแล้วมันก็โดดเด่นนะ เป็นที่จับตามองของสังคมกลุ่มใหญ่ๆ พลังงานของคนเหล่านี้เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะที่จะคอยขัดขวาง ไม่ให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ แล้วก็มักที่จะชักชวนคนอื่นๆนะคะมาดับแสงคุณอยู่เรื่อยเลย อาจจะเป็นกลุ่มที่ชอบซุบซิบนินทานะคะความรู้ความเชี่ยวชาญของคุณ แล้วก็ทำให้คนอื่นๆไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในความรู้ของคุณ ในความเชี่ยวชาญในความเก่งของคุณนั่นเอง พลังงานของคนคนนี้ที่ลุกลี้ลุกลนจะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ แต่ภายในใจร้อนรนกระวนกระวาย เพราะว่าเขากลัวว่า สิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำความรู้ความสามารถที่คุณมีจะกลบความรู้ความสามารถของเขาจะร่ำรวยมากกว่าเขาเนี่ย The Devil ขยาย King of Pentacles เป็นพลังงานคนที่นิ่งมาก แต่ภายในใจร้อนรนกระวนกระวายคลุกกลุ่นไปด้วย เอ่อ พลังงาน Devil อะพลังงาน dark dark พลังงานของความอิจฉานะคะ แล้วก็อยากจะ ได้รับชัยชนะในรูปแบบของการที่แบบ ไม่ใช้วิธีที่แบบทำอะไรต่อหน้า แต่อาจจะทำอะไรที่มันลับหลังคุณ นินทาคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะพูดให้คุณเหมือนกับ หรือว่าทำให้คุณเหมือน พ่ายแพ้หรือว่าเจ็บใจอารมณ์เนี้ย คนคนนี้คือแบบแอบทำอะไรลับหลัง ไม่เปิดเผยตัวตนด้วยนะคะ เขาจะใช้ความรู้ความสามารถที่เขามีสิ่งที่เขามีทำลายคุณ เหมือนเป็นพลังงานของพ่อมดแม่มด หรือว่าพลังงานของคนที่ใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำ หรือว่าคุณไสยต่างๆ หรือว่าคาถาต่างๆ ที่คอยสาปแช่งคุณอยู่อะนะ เป็นการที่แบบสวดมนต์นะคะ กำกับความโดดเด่นในตัวของคุณอารมณ์เนี้ยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า แต่เป็นพลังงานของคนที่แบบสวดมนต์ สวดทำของทำคุณไสยนะคะ ดักดวงคุณ ข่มดวงคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นพ่อมดแม่มด และพลังงานของคนคนนี้ลุกลี้ลุกลนนะ เพราะว่าแสงของคุณไปแยงตาเขา เขาเหมือนกับว่าน่าที่จะมีวิธีการที่คิดอยากจะโค่นล้มคุณหลายอย่างเลยนะ เขาอยากจะแข่งขันเอาชนะคุณให้ได้ เขาอยากทำให้คุณเจ็บปวด เขาอยากทำให้คุณเสียใจ เขาอยากจะทำให้คุณพ่ายแพ้ เขาไม่อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง เขาไม่อยากจะเห็นคุณได้รับรายได้หรือว่าได้รับโอกาสดีๆ คนคนนี้รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจมากนะคะ แล้วก็แอบส่องแอบมองดูคุณนะ แล้วก็ดูวิธีการทำงานของคุณนะ แล้วก็เหมือนกับว่าอะไรที่คุณผิดพลาดนะคะ หรือว่าอะไรที่คุณทำผิด อะไรที่คุณทำไม่ถูกต้อง เขาคนนี้จะเข้ามาติมาเตือนคุณนะคะ เป็นการที่แบบ เออ ดับแสงของคุณ ดับความมั่นใจของคุณนั่นแหละ และพลังงานของคนคนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับจริงๆแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่เขาทำเหมือนกันนะ แต่คนคนนี้รู้สึกว่าเขาน่าที่จะเคยปฏิเสธความหวังดีจากคุณอ่ะ มันเป็นพลังงานของการที่เขาเหมือนไม่เคยเห็นความสำคัญในตัวของคุณ ไม่เคยเห็นความโดดเด่นในตัวของคุณ ไม่เห็นความดีในตัวของคุณ และเขาคนนี้อาจจะเหมือนกับเรียกว่า เห็นคุณสำเร็จนะ แต่รู้สึกคุณอาจจะเหมือนกับเหนื่อยหรือว่าท้อ แต่คนคนนี้เหมือนเป็นพลังงานที่คอยให้กำลังใจคุณนะ เหมือนแอบให้กำลังใจอ่ะ เหมือนอยากจะเหมือนอโหสิกรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ หรือว่าตอนนั้นคุณทำดีกับเขาช่วยเหลือเขา แล้วเขาไม่เห็นคุณค่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเวลาที่คุณเหมือนกับเจออุปสรรคเจอปัญหา เขาจะแอบให้กำลังใจคุณนะคะ คนคนนี้เหมือนโจรกลับใจงั้นแหละ และพลังงานของใครนะที่ลุกลี้ลุกลน เพราะแสงของคุณแยงตา The Hermit เป็นพลังงานของผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่แอบส่อง แอบสนใจการทำงานของคุณความรู้ความสามารถของคุณ และจะเป็นคนที่เข้ามาทดสอบนะคะ ความรู้ความเก่งความฉลาดของคุณนั่นเองนะ คนคนนี้เหมือนกับว่า เขาน่าที่จะจับจ้องมองดูคุณและเหมือนให้กำลังใจคุณด้วย แล้วก็มีบททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทดสอบความหนักแน่น ทดสอบจิตใจของคุณ ทดสอบความรู้ความสามารถของคุณด้วยนะ เป็นเหมือนคนที่แบบเหมือนจ้องจับผิด แต่อาจจะเข้ามาเตือนในรูปแบบของการที่เธอต้องทำแบบนี้มันจะได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อารมณ์นี้นะคะ เป็นการที่เหมือนกับจับจ้องมองพลังงานของคุณ มองแสง มองความรู้ความสามารถของคุณ ให้มันถูกต้องมากกว่านี้ ให้มันโดดเด่นมากกว่านี้นะคะ ก็เป็นพลังงานบวกเนาะ และ ใครบางคนนะคะ ที่ร้อนรนกระวนกระวายใจ เพราะว่าแสงของคุณไปแยงตาเขา คนคนนี้ เป็นคนที่ต้องการที่จะ แข่งขันกับคุณ นะคะเหมือนกับว่าเขาส่องเขามองความสวยความหล่อความโดดเด่นความรู้ความสามารถนะคะความเจริญก้าวหน้าวิวัฒนาการในวิธีการทำงานของคุณชีวิตของคุณเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะ ทำงานอิสระนะคะหรือว่าเอ่ออย่างเช่นนะการทำคลิป โซเชียลนะคะ คลิปต่างๆในโซเชียลเนี่ยสร้างรายได้สร้างความมั่นคงนะแต่สิ่งที่คุณทำคือมันต้อง เน้นไปในเรื่องของความถูกต้องนะเน้นไปในเรื่องของคุณธรรมสิ่งดีงาม แต่ถ้าหากเมื่อไรที่คุณทำผิด ผิดกฎไม่ถูกต้องนะเขาก็จะเข้ามาบอกมาสอนมาสั่งนะคะคุณนั่นเอง พลังงานนี้ก็เหมือนเป็นพลังงานบวกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบวกในรูปแบบของการที่เธอทำแบบฉันสินะคะฉันเก่งฉันเคยเก่งมาแล้วฉันเคยทำมาแล้วนะมันถูกต้องนะแบบนี้อะไรเงี้ยอาจจะมีความที่แบบเหมือนอยากจะให้คุณทำตามเขาแต่ว่า คืออยู่ในความเชื่อของแต่ละคนนะคะอยู่ในความมั่นใจในแต่ละคนนะคะ แล้วก็ใครบางคน ร้อนรนกระวนกระวายใจเพราะว่าแสงในตัวของคุณ ส่องแทงทะแยงลูกตาของเขา พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เรียกว่าจับจ้องมองดูคุณเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของเขาเมื่อแสงของคุณ เปล่งประกายเฉิดฉายนะคะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือน ได้รับโอกาสดีๆนะคะมีคนชื่นชมมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนแล้วคนคนนี้ก็อาจจะเหมือนกับว่า เหมือนทำใจดูคุณไม่ได้เลยอะนะเหมือนกับ เออเมื่อมาเปรียบเทียบกับตัวของเขาเองแล้วเขารู้สึกว่าโหย ฉันเก่งไม่สู้เขาแล้วสินะเขา พัฒนาไปไกลแล้วอารมณ์นี้นะอารมณ์ที่แบบคนคนนี้เห็นว่าแสงที่อยู่ในตัวของคุณหรือว่าความรู้ความสามารถที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ยมันเปล่งประกายได้เองโดยที่ไม่ต้องมีเขาช่วยเหลือไม่ต้องมีเขาผลักดันแล้วเพราะคุณสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ความสามารถของคุณไปให้ผู้อื่นได้และก็ไปต่อยอดถึงอนาคตข้างหน้าได้ด้วยคนคนนี้อาจจะจับจ้องเฝ้ามองคุณ นะคะแต่เมื่อครั้งที่คุณรู้สึก เหนื่อยหน่ายหรือว่าต้องการแรงกระตุ้นเขาก็จะมานะคนนี้เหมือนเข้ามากระตุ้นเลยเหมือนมีความที่แบบว่าเฮ้ยตรงนี้ฉันรู้สึกว่าเธอพูดผิดหรือว่าเธอทำไม่ถูกเดี๋ยวฉันจะเข้ามาช่วยเธออารมณ์นี้นะคะคุณจะได้เจอพลังงานของคนที่เหมือนกับอยู่ใกล้ๆตัวคุณหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของคุณหรือว่าติดตามผลงานของคุณหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนของคุณนะที่เขาอาจจะเคยมีอคติต่อคุณแต่ในเมื่อสิ่งที่คุณทำมันถ่ายทอดออกมาแล้วมีผลประโยชน์ต่อผู้คนนะคะเขาก็เหมือนเป็นโจรกลับใจอ่ะเหมือนกับตัวกลับใจแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานของคนที่เหมือนกับจับจ้องเฝ้ามองคุณนะคะเห็นแสงที่อยู่ในตัวของคุณบางคนก็เข้ามาในรูปแบบของการที่ต่อว่าต่อขานบางคนก็เข้ามาในรูปแบบของการที่แบบแข่งขันอยากเอาชนะนะคะแต่ใดๆแล้วทุกคนก็เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ที่คอยมาตักเตือนคุณนะให้คุณก้าวเข้าสู่เส้นทางที่มันเหมาะสมและถูกต้องที่สุดนะคะ คลิปนี้ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ